ดบัลลังก์ทองหรือไอ้แซบช่วงของนายเหล็กบานกอจันกระบี่นะครับ นี่คือลังซาดกับมาแล้วโจเบอร์ไอโจเบอร์139วันที่13เดือน9ปี45ครับปีบอดรอเกิดหน่วยที่5คือตรังนี่ตัวที่ตัวหาย่อมาจากตรังนะครับ13กับวันที่13 9กับเลข9ก็คือเดือน9 45กับบอดรอเกิด กับ9 6ปีกับอายุ6ปี จากจุฬาภรณ์ครับลูกตีลูกทิ้นครับ
เอาเลยครับเอาตึงกี่ไหมอ่ะ
ลูกตีลูกทิ้นครับเป็นดำในจอทีวี
ได้เลยเอาไปเลยเอาไปเลยอย่างเลยอย่างเลย
ลังซาดบัลลังก์ทองกับลังซาดบัลลังก์ทอง
คือคนทราบป่ะหน้าว่าเจ็ดป่ะหน้า ผมเองเนาะ ถามกันถามกันเนาะ ถามกันจะไปได้เองเหรอ จะไปได้เอง
นี่ ดำเป็นรองครับ ลังซาดบัลลังก์ทองครับเป็นแดงในจอทีวี ทำใจครบทำใจครบ ทำว่าไม่เอาไม่เอาตัวนี้ครับต้องระวังนะครับเป็นคนว่าหลักแต้งเปือน เรื่องอะไรหนุ่ยหลักแต้งทันที นี่ ไอ้ดำลูกทีนะไอ้ดำลูกที ไอ้ดำลูกที ไอ้แดงทำตาแล้ว
เบอร์ดำเบอร์ดำอะไรต่อมา ต่อมาต่อมา
นี่ไอ้ดำได้มา ไอ้แดงไปลัง ทำใจไปไงแดงทำใจไป ร่างกายสีเบอร์ดำ ขอบเลยเลยลักได้ทันทีครับ
อย่าตกมาอย่าตกมา
นี่สู้กันไหมครับสู้กันไหมอันนี้ข้ามา จี้ไปดำจี้ไป ทำใจไปครับ ดำกลับเป็นต่อครับดำกลับเป็นต่อรองนึงครับดำกลับเป็นต่อรองนึง จากเป็นรองลึก ไอ้แดงทำท่าเหมือนก็เอา ไอ้ดำเองก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะ แดงเป็นต่อครับ แดงเป็นต่อ นี่ ดำแล่น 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 ได้ไม้เดียวครับ ได้ไม้เดียว 7 นาทีครับ 7 นาทีครับ 7 นาที 7 นาที ไอ้โชว์เบอร์ครับ โชว์เบอร์ ไอ้แดงนี่ก็เป็นฝ่ายชนะครับ ลังสาดบัลลังก์ทองเลย แสบทรวง บอกเลยมันแสบทรวง
เบอร์ดำเองเขามาเบอร์
นี่ครับ ก็หนาครับ หนาสวยครับ หนาสวย 7 นาทีครับ 7 นาที ลังสาดบัลลังก์